แม็กทอยทอยเผยหลังเล่นซีรีส์วายประกบคู่กันครั้งแรก ตอบชัดจิ้นฟินหนักไหม ได้มาประกบคู่กันเล่นซีรีส์วายด้วยกันเป็นครั้งแรก ในเรื่องเดือนอิงดอย ก็ไม่รู้จะมีความจิ้นฟินให้ได้เห็นกันมากน้อยขนาดไหนสำหรับหนุ่มแม็กจิรายุทธหรือแม็กเดอะสตาร์ซีกับน้องทอยทอยธนภัทรโดยทั้งคู่ออกมาเผยความรู้สึกให้ฟังว่า จริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 4 ที่ถูกทาบทามมา แต่เรื่องนี้บุคลิกและคาแรคเตอร์เป็นอะไรที่อยากเล่น บทนี้คือสุด เลยตัดสินใจรับ ก็จะมีฉากฟินกับน้องทอยทอยให้ได้เห็นกัน ส่วนตัวจะใหม่กับซีรีส์วายเพราะที่ผ่านมาจะเน้นงานร้องเพลงมากกว่า แต่พอมาเล่นแล้วเหมือนต้องนับหนึ่งใหม่ ยอมรับปรึกษาน้องเขา ก็เลยเป็นทั้งเพื่อน พี่น้องร่วมงาน และที่ปรึกษาที่ดี บทนี้ถ้าไม่ได้เล่นกับน้องเขา ก็ไม่รู้จะไปเล่นกับใคร ยอมรับมีไปศึกษาดูซีรีส์วายเพิ่มเติมอยู่ ด้านทอยทอยเผยว่าดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่แม็ก พี่เขาขยันและเก่งในระดับหนึ่ง ด้านคำแนะนำก็ให้คำแนะนำแบบที่ตนเคยถ่ายซีรีส์วายมาก่อน กับฉากเลิฟซีนก็จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน จะมีการเตาะอ่อยกันทั้งเรื่อง ส่วนที่ถูกมองเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ก็เขิน แต่ก็ขอบคุณแฟนคลับที่อยากจะเห็นอะไรใหม่ๆในการแสดงของทั้งคู่ เรื่องนี้จะเปิดกล้องถ่ายทำในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ด้านการถ่ายทำก็จะมีไปถ่ายที่เชียงใหม่ การเตรียมตัวก็ต้องฉีดวัคซีน ให้ร่างกายแข็งแรง พร้อมทำงาน ยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์วายเรื่องนี้เดือนอิงดอยไว้ด้วยนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ